สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดลเรย์รอบ 16 ทีมสุดท้าย คาตาร์นะครับพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป 0-5 โดยบาร์เซโลนานั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 41 จากราฟินญาหลังจากนั้นครับนาทีที่ 50 ครับเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยิงให้บาร์ซ่าหนีห่างเป็น 2-0 หลังจากนั้นครับอันซูฟาติครับยิงนาทีที่ 70 นะครับให้บาร์ซ่าหนีห่างเป็น 3-0 นาทีที่ 77 ครับเป็นแฟรงค์เคสซี่ครับยิงให้บาร์ซ่าหนีห่างเป็น 4-0 ก่อนจบ 90 นาทีครับเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับมาบวกประตูชัยให้บาร์ซ่า เอาชนะทางด้านของคาสตาไป 5-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับบียาร์เรอัลพ่ายกับทางด้านเรอัลมาดริดไป 2-3 โดยในนัดนี้ครับบียาร์เรอัลได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 4 จากทางด้านของเอเตียนกาปู หลังจากนั้นนาทีที่ 42 ครับบียาร์เรอัลหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากทางด้านซามูเอลซุสวูเซ่ เกมทำท่าจะเข้าทางบียาร์เรอัลครับแต่แล้วครับนาทีที่ 57 ครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับตีไข่แตกขึ้นมาจากวินิซิอุส ช่วงถัดมาครับนาทีที่ 69 ครับเป็นทางด้านของอาเดมิลิเตานะครับยิงให้เรอัลมาดริดตีเสมอบียาร์เรอัลเป็น 2-2 ก่อนจบเวลาอีกไม่กี่อึดใจนะครับเป็นทางด้านดานิเอลเซบายอสครับยิงประตูชัยให้ทางด้านเรอัลมาดริดครับนาทีที่ 86 เอาชนะทางด้านบียาร์เรอัลไป 3-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 4-2 โดยทางด้านสเปอร์นั้นได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ 44 จากทางด้านของเดยันคูเชฟสกี้หลังจากนั้นครับก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านสเปอร์หนีห่างแมนซิตี้เป็น 2-0 ครับจากเอเมอร์สันในช่วงนาทีที่ 47 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเกมในครึ่งหลังครับเริ่มมาเพียงไม่กี่อึดใจครับเป็นทางด้านของอาบาเลสครับยิงตีไข่แตกให้แมนซิตี้นาทีที่ 51 เกมเริ่มเข้าทางแมนซิตี้นะครับนาทีที่ 53 เป็นทางด้านของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับยิงตีเสมอให้แมนซิตี้เป็น 2-2 พอแมนซิตี้ตีเสมอได้ครับอีกไม่กี่อึดใจครับริยาดมาเลสครับบวกให้แมนซิตี้หนีห่างเป็น 3-2 นาทีที่ 63 เกมทำท่าจะจบลงที่สกอร์ 3-2 ครับแต่แล้วครับนาทีที่ 90 ครับริยาดมาเลสมายิงประตูตอกฝาโลงให้ซิตี้เอาชนะทางด้านสเปอร์ไป 4-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาของอิตาเลียนะครับอตาลันตาเอาชนะด้านสเปเชียไป 5-2 ลาซิโอเอาชนะด้านโบโลญญาไป 1-0 และยูเวนตุสเอาชนะมอนซาไป 2-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ